สวัสดีครับ นี่คือ New Balance SC Pacer นะฮะ โอ้ จะบอกว่ามาพร้อมกับความเป็น Racing Flat ที่ใส่แผ่น Carbon Plate และโฟม Super Foam ซึ่งถูกใจผมมากนะ แล้วก็ฐานกว้าง ฐานกว้าง หน้าเท้ากว้าง upper ก็บาง คือแบบ โอ้โห ไม่มีอะไรที่จะไม่ชอบเลย มันคล้ายๆ Escalante รุ่นก่อนๆ มันคล้ายๆ มันเป็น มันคล้ายๆ Racing Flat อ่ะ เออ แต่ว่ามันใส่ความเป็น Super Shoe มันเหมือน Elite วี สี่ ตัวนี้ที่โคตรเพรียวโคตรบาง โคตรกว้างนะ ซึ่งคนชอบสับชอบวิ่งแบบ feel ติดพื้นจะชอบคู่นี้ สเปคมันก็เหมือนรุ่นพี่เลย ส่วน stack เนี่ยมีหลายเจ้าบอก สามสิบสอง บ้าง สามสิบสาม บ้างอะไรเงี้ย ผมก็ประมาณ สามสิบสอง ในเว็บบอก สามสิบสองจุดแปด ยี่สิบสี่จุดแปด drop แปด อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย แล้วก็น้ำหนักบอกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แต่จริงๆแล้วชั่งได้ สองหนึ่งหก นะผมชั่งได้ สองหนึ่งหก สองหนึ่งหก ซึ่งเท่ากับ Rebel Rebel เนี่ย Rebel วี สี่ ก็ สองหนึ่งหก แปลว่า สอง คู่นี้เท่ากันนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะมารีวิว สี่ คู่นี้นะ สี่ คู่นี้ ซึ่งก็คือ Trainer Elite แล้วก็ Pacer เนาะแล้วก็ Rebel อ่ะแต่ว่าวันนี้เรามารีวิว Rebel ซึ่งหลายคนรอ ใช้โฟม Biba Base Fuel Cell แล้วก็ใช้ Energy Made Upper เป็นรูๆบางๆเลย โคตรแบบโคตรบางอ่ะ โคตรถูกใจสำหรับสายเบาอะนะเขาลดน้ำหนักประมาณนั้น แล้วก็มี Energy Arc นี่ Energy Arc เป็นแผ่นคาร์บอนเต็มแผ่น แล้วก็ช่วยให้มันเด้งมั่นคงเนาะ Rubber Outsole นะ Outsole ก็เหมือนกันทุกรุ่นเลย ทั้ง Trainer ก็ใช้ตัวนี้ Rubber ลายเดียวกัน เอ่อ Elite ก็วางคล้ายๆกันเนาะรวมถึง Rebel Rebel ก็วาง แต่ว่าตัวนี้มันจะทุกตัวของรุ่นนี้มันจะก็จะเว้น เพราะจะมีข้างหน้ากับตรงข้างหลังนิดหน่อย แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นโฟม ก็เหมือนลดน้ำหนักมาเหลือ สองร้อยสิบหก ถือว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกมาก ติดเท้าเนาะติดเท้าควงเท้าดี ให้ความนุ่มสบายนะแล้วก็เหมาะกับการวิ่ง ห้าเค สิบเค มากๆ ไป ยี่สิบเอ็ด ได้ไหม ก็ไปได้นะ ถ้าถ้าแบบถ้าแข็งแรงนะ ผมคิดว่านะ เพราะมันโฟมมันน้อยนะ โฟมมันน้อย ไป full ได้ไหม ผมว่าได้นะ ถ้าถ้าแบบแขคนแข็งแรงหรือแบบว่าถนัดกับแนว Racing Flat โฟมข้างหน้ามันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งก็คล้ายๆพวก Rebel นะคล้ายๆ Rebel รุ่นก่อน คล้ายๆพวก Takumi Sen คล้ายๆรองเท้า ห้า เค สิบ เค เต็มเป็นมาตรฐานประมาณนั้น ซึ่งผมคิดว่าได้เปรียบกว่ารุ่นอื่นตรงที่ว่ามันมีแผ่นคาร์บอน และมันมีโฟม FuelCell นี่แหละที่ทำให้จับมาอยู่ในตัวเล็กบาง เบา หน้าเท้ากว้าง อันนี้น่าจะถูกใจนะฮะ feeling การวิ่งก็อย่างที่บอกก็คือยุบตัวมีความยุบตัวแล้วก็มีความเด้งของแผ่นคาร์บอนชัดเนาะแต่นะเมื่อเทียบกับ วี สี่ แล้ว ผมว่าแรงสู้ไม่ได้ แรงสู้กันไม่ได้ในในการกด push ไปเนี่ย ผมว่า Elite วี สี่ เนี่ยตัวท็อปของเขานะก็ยังไงก็ให้ power ให้ bounce ที่ดีกว่าตัวนี้ ตัวนี้ออกแนวสับ ออกแนวสับ ออกแนวเด้ง ยกขาง่าย เบาเนาะติดเท้าแนวแนวนั้น แล้วก็ ข้อดีข้อด้อยนะ ข้อดีก็คือ มันเป็นรองเท้าพิเศษที่หาได้ยากในปัจจุบันนี้ละ ถ้าเทียบกับรุ่นที่มีอยู่ก็คงจะเป็นพวก Takumi Sen นะสำหรับ ห้า เค สิบ เค Streakfly Nike อะไรพวกนั้นนะแต่เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะว่าถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆที่มีอยู่มันจะเป็นยังไง ข้อดีของคู่นี้ก็คือมันวิ่งสนุกมากๆนะแล้วก็โฟมมัน enjoy อ่ะโฟมมันสบายเท้าอ่ะโฟม FuelCell ยังไงเขาก็มีความสบายเท้ามากๆเนาะ แต่ข้อเสียก็คือผมว่าคนที่ชอบรองเท้าที่แบบแน่นซะหน่อยหรือ firm ซะหน่อย จะรู้สึกว่าคู่นี้มันยวบไป ยวบแล้วกินแรงไป เพราะมันจะมีจังหวะยุบนะยังไงก็น่าจะรู้สึกอย่างนั้นได้ ถ้าติดกับพวก Endorphin Elite ที่มันจะดิบหน่อย หรือถ้าติดกับพวก Nitro ที่โฟมมันจะหนา แล้วก็มันจะมีความนุ่มแน่นกว่า หรือ Pro สาม ที่มีความนุ่มแน่นกว่า แต่มันไปเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะอันนี้มันเป็นระยะ ห้า เค สิบ เค แล้วมีความแผ่นของมัน power ของมัน ถ้าเราคิดว่าโฟมมันคือ power ห้องเครื่องนะ midsole ความ bounce ของมันอาจจะน้อยกว่าคู่อื่นที่มันมีหนาๆ เพราะเดี๋ยวนี้เขาเอาความหนาเข้าช่วยในการ energy return ส่งพลังงานคืน แล้วก็ support ในระยะไกลๆ ซึ่งคู่นี้ถ้าถามใจผมนะ ผมก็ว่าน่าจะเอาไปน่าจะเอาไปลอง full สักครั้งหนึ่งว่ะเออแต่ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องลอง half เนาะส่วนคนที่แข็งแรงวิ่งดีอยู่แล้ว ผมว่าคู่นี้เลยครับ คู่นี้ก็ไป full ได้เลย ถ้าคุณวิ่งแบบวิ่งเร็วอะวิ่ง half สักเท่าไหร่ชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยเออมาราธอนสักสามชั่วโมงครึ่งสามอะไรเงี้ยผมว่าคู่นี้ทำ on feet ไม่ได้แบบทำให้ล้าอยู่แล้ว เพราะมันตบไปไปไปเงี้ยก็เหมือนเราในยุคก่อนที่ใช้ Racing Flash ใช่ไหมมันก็ใช้บางกว่านี้อีกใช่ไหมใช้บางกว่านี้อีก เดี๋ยวเราจะไปเทียบกันว่าถ้าเทียบกับ Racing Flash คู่อื่นที่มีในท้องตลาดหรืออดีตที่เคยมีมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเราจะทำการเสกรองเท้า Racing Flash มาไว้ตรงนี้เลยครับ นี่ครับนี่ฮะรองเท้าที่จะเอามาเปรียบเทียบกันโอ้โห จริงๆผมว่าคู่นี้ Pacer สองเนี่ย เอส ซี Pacer สองเนี่ยมันเหมาะกับการเปรียบเทียบกับคู่ที่เป็นแบบ flat flat อะ พวกแนว Racing Flat ในไม่ว่าจะเป็นยุคนี้เลยนะผมขอเปรียบเทียบกับยุคนี้เลยมันให้ feeling ย้อนคืนกลับมาอย่าง Mizuno Japan เนี่ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นเทคโนโลยีเก่าเนาะมันก็คงเทียบกันไม่ได้แหละแต่ว่าเอามาให้ดูว่าถ้าเราพูดถึง Racing Flat ในยุคนั้นก็จะประมาณนี้นะจริงๆผมต้องเอาพวก Harter Japan แต่มันไม่อยู่ตรงนี้นะผมก็เอาแค่อันเนี้ยเป็นตัวอย่างเนาะไอ้คู่นี้ นะครับแล้วก็ ขึ้นมาหน่อย นะอันนี้เป็นเป็นอีกรุ่นหนึ่งของ Mizuno นะอันนี้ผมก็ชอบแนว Racing Flat ที่มันพัฒนาขึ้นมานะสองคู่นี้ถ้าเทียบกันมันก็คงเทียบกันไม่ได้ในแง่ของประสิทธิภาพ performance ความนุ่มเด้งพวก Racing Flat ยังไงมันสู้เทคโนโลยีสมัยนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เอาลงไปเนาะเอามาให้ดูเฉยๆว่าเรานึกถึงคู่ไหนถ้าย้อนกลับไปไม่ไกลไม่ใกล้เนาะก็เราก็นึกถึงคู่นี้ซึ่งมันก็จะมีความเป็น แนว Super Shoe Racing Flat เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมชอบมากๆแล้วก็ให้ความดิบดีดเด้งเนาะแต่มันออกจะ firm ถ้าเทียบกับคู่นี้ใครมีคู่นี้แล้วก็จะจำความรู้สึกนี้ไว้มันมันจะเด้งดิบหน่อยเด้งดิบไม่นุ่มมากเบาเท้าควงเท้าไวซึ่งอันเนี้ยมีความใกล้เคียงกับเรื่องของความควงเท้าไวเหมือนกันแต่ว่าความนุ่มคู่นี้กินขาดนะอ่าอันนี้ตะไว้ก่อนอันนี้มีความใกล้เคียงกันในแง่แบบมันต่ำมันไม่สูงมากแต่ว่าแล้วก็มันเบานะฮะอีกคู่หนึ่งที่ผมว่ามัน feel คล้ายๆนะก็คืออันนี้ผมก็ชอบเนาะผมก็ชอบไปวิ่งแบบ สิบ เค ห้า เค มันมีความใกล้เคียงกับ Racing Flat ที่เป็นโฟม Super Shoe โฟม Nitro นะผมก็ว่ามันทำมาได้ใกล้เคียงเพียงแต่ว่า ถ้าเทียบความต่างความดีก็คือคู่นี้จะจะเน้นกระชับหน้าเท้าแคบคู่นี้หน้าเท้ากว้างกว่านะฮะแล้วก็ feel นุ่มเด้งเนี่ยผมว่ามันคนละทางไอเนี่ยนุ่มโยน ความคาร์บอน ดีดโยนเด้งส่งมันจะมีความยุบเด้งมากกว่าคู่นี้แม้ว่าคู่นี้จะหลายคนบอกว่ามันจะนุ่มนะโฟมในตัวมันจะนุ่มยวบเนาะไอ้นี่นุ่มกว่าเนาะประมาณนั้นนะอีกคู่หนึ่งที่อยากจะ มาพูดถึงก็คือคู่นี้นะ อันเนี้ยเป็นคู่แบบถ้าจะจัด cat อะมันคงคู่กันเลยแหละอยู่ในหมวดเดียวกันก็คือ ห้า เค สิบ เค เป็นรองเท้าแข่ง ห้า เค สิบ เค ของทาง Nike เขาเนี่ยฮะเขาเขียนมา ห้า เค สิบ เค เลยเนี่ย ห้า เค สิบ เค ไอ้โฟม Zoom X ตัวนี้ก็ไปต่อคิวไม่ได้ไม่เชิงต่อคิวหรอกพอดีไปต่อคิวซื้อตัวนี้ที่ที่ช็อปที่ญี่ปุ่นมานะ เนี่ย แล้วก็เลยซื้อตัวคู่นี้มาด้วยนะก็ที่เอามาเปรียบเทียบกันเพราะผมคิดว่ามันให้ feel คล้ายๆกันเป็นคู่แข่งได้แต่ Nike อาจจะเสียเปรียบตรงถ้าใครเคยใส่นะก็จะรู้ว่ามันยวบมันยวบแล้วมันไม่ค่อยเด้งนะมันไม่ค่อยเด้ง มันยุบมันจมไปเลยนะฮะ Streakfly เนี่ยใช่ไหม แล้วมันไม่มีแผ่นใช่ไหมไม่มีแผ่น นะ แต่คู่นี้ผมชอบ feel นะ ground feeling ดีมากวิ่งมันมากแต่ออกจะยวบไปหน่อย เมื่อเทียบกับตัวนี้ตัวนี้มันจะเด้งกว่านะฮะอ่ะอีกคู่หนึ่งเมื่อกี้ยกไปแล้วนี่ผมว่า feel ใกล้กันในแง่ของแบบว่าไอเนี่ยเป็นรองเท้าแบบ super shoe ตัวแข่งมาราธอนเลย พอ Alphafly ออกมาทุกคนก็กลับไปใช้ Alphafly ถูกไหมและไอตัวนี้ก็ถูกวางไปอยู่ในตำแหน่งของ ห้าเค สิบเค มั้งผมก็ไม่รู้แต่ผมเคยใช้ไป ห้าเค สิบเค นะที่งานเนาะก็สามารถทำความเร็วได้ pace ห้าอะไรเงี้ยแข่ง สิบเค ก็ถามว่า feel มันใกล้กันประมาณไหนผมว่าไอเนี่ยเออมันยวบแต่มันไม่เด้งไอเนี่ยยุบแต่มันเด้งนะประมาณนั้นนะโอเคอ่ะคู่ต่อไป <laughs> หลายคู่มากเลยคู่ต่อไปคู่นี้นะหลายคนอยากจะให้รีวิวกับ Magic Speed สี่ ผมว่าคนละอย่างกันเลย Magic Speed สี่ มาสูงละกลายเป็น Super Trainer ไปละแล้วก็ค่อนข้าง firm ส่วนตัวนี้นะทำไมถึงเอามาเปรียบเทียบผมว่าความ Resting Flat ใกล้กันโฟม stack สูงใกล้ๆกันแล้วก็ให้ feel ติดพื้นใกล้ๆกันแต่ว่าไอ้นี่เด่นกว่าในแง่ของความนุ่มและความเด้งเนาะอันนี้ก็จะแบบดิบๆ firm firm โฟมก็ไม่ได้เป็นโฟมตัวท็อปอะเป็นโฟม FlyteFoam Blast เนาะ Magic Speed รุ่นเก่าเนาะตอนนี้เขา up เป็นรุ่นรุ่นสี่ละนะแต่เอามาให้สำหรับคนที่เคยใช้ก็จะรู้ว่า feel ติดพื้นใกล้ๆกันตบยกเท้าไวใกล้ๆกันแล้วก็ความนุ่มอันนี้กินขาดความเด้งอันนี้ก็กินขาดนะแต่ว่าถ้าใครชอบดิบๆอาจจะชอบคู่นี้นะอ่าเอามาให้เปรียบเทียบเพื่อหลายๆคู่ให้รู้กันว่าเป็นยังไงอ่าส่วนคู่นี้ผมคิดว่าคงไม่มีใครมี <laughs> ก็คงไม่มีใครชอบเท่าไหร่เนาะคู่นี้เบานะเบา เดี๋ยวลองชั่งนิดนึงคู่นี้คือนานูสไตรสิบหกนะฮะน้ำหนักอยู่ที่ สองหนึ่งห้าเท่ากับตัวนี้เลย ตัวนี้ก็ สองหนึ่งหกนะฮะไอ้นี่เบากว่า ไอ้นี่ feeling คล้ายๆ Mach หกแต่ Mach หกโฟม Super Critical อี วี เอ ของเขาอะให้ความฟูเด้งกว่า FlyteFoam Blast Plus Mach หกให้ความฟูกว่านิดหน่อยแต่ว่านอกนั้นมีความใกล้เคียงกันของ feeling แล้วเมื่อเทียบกับคู่นี้ผมว่าน้ำหนักมันเท่ากันเป๊ะๆเลยนะแต่ไอตัวเนี้ยจะดูรู้สึกหน้าเท้าแคบกว่ากระชับกว่าใครหน้าเท้าเรียวคู่นี้ดีแต่ให้หน้าเท้ากว้างให้มาคู่นี้นะแล้วก็ใครต้องการความเด้งแน่นอนคู่นี้มันเด้งกว่าอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัวแข่งนะอันนี้เป็นตัวซ้อมนะครับอ่ะใกล้มาเรื่อยๆมาถึงคู่นี้คู่นี้ในยุคก่อนเนี่ยโหแบบดีดผมเรียกว่าดิบดีดนะอันนี้ก็คือ Cloud Boom ใช่ไหม Echo กับ Echo feel หน้าเชิดถามว่ามันคล้ายไหมคล้ายกันแค่ตรง stack ที่มันบางนอกนั้นคนละ feel เลยไอ้นี่ดิบดีดแล้วก็กลิ้งแบบผลักโค้งของเนี่ยเห็นโค้งของมันไหมฮะโอ้โหมันแบบว่า ผลักดิบดีดคนแข็งแรงเท่านั้นที่จะที่จะใช้แล้วสนุกนะแผ่นโหดมากแผ่นเต็มแผ่นโหดมากส่วนคู่นี้ใกล้เคียงกันเอามาเทียบกันเพื่อให้เห็นความวิวัฒนาการแค่นั้นเองมันไม่ได้มี feel อะไรที่ไปด้วยกันได้เลยเอาให้มาดูเฉยๆนะฮะเอาละมาใกล้ๆเรื่อยๆผมคิดว่า เดี๋ยวเราจะไปคู่ที่มันเป็นพี่น้องกันนะ อย่างคู่นี้ Trainer Elite แล้วก็ Rebel เนาะ เดี๋ยวจะไปตรงนั้น แต่ว่า มาหาญาติห่างๆมันก่อน คู่แข่งมันก่อน คนละแบรนด์ เนี่ยผมว่าคู่นี้ ตอบโจทย์ใกล้เคียงกันนะ คู่นี้ก็เป็น ทาคุมิเซนสิบเนาะ มีคนให้ ให้เปรียบเทียบกับทาคุมิเซนเก้าผมว่าทาคุมิเซนสิบดีกว่าทาคุมิเซนเก้าเล็กน้อยนะ แต่ feeling ใกล้เคียงกัน ถ้าจะเทียบแล้วมันต่างกันไหม ผมว่า เก้า กับ สิบ feeling คล้ายกันเทียบกับคู่นี้เลยว่าหน้าเท้ากว้างกว่าเนาะ มีความนุ่มกว่าแล้วก็เด้งกว่า ส่วนทาคุมิเซนสิบ responsive ดีกว่า ตบแล้วก็ไปเลยไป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 เน้นสายแบบแข็งแรงทำความเร็วสายพุ่งสายจวดนะอันนี้จะชิลไม่ไม่ถึงว่าชิลมันจะมีความยุบโยนกว่านะอันนี้ก็คือความต่างชัดๆหน้าเท้าแคบหน้าเท้าปกติคู่นี้เหมาะนะเพราะมันค่อนข้างเรียวนะแม้ว่ามันจะเป็น Adidas หน้าเท้ามันจะกว้างเนาะแต่ว่าอันนี้ถือว่าเรียวเมื่อเทียบกับเนี่ยหน้าเท้ากว้างนะหน้าเท้ากว้างมาก อีกทีหนึ่งเป็นคู่ที่สูสีมาก ผมว่า responsive ดี มากๆ ไปคู่นี้ แล้วก็ชอบความนุ่มเด้ง ชัดๆ สนุกสนุกคู่นี้นะเอาละมาเทียบกับพี่น้องกันบ้าง ถ้าเทียบกับพี่น้อง ผมคิดว่าคู่นี้คือคู่ซ้อมที่เป็นแนวบางนุ่ม แล้วก็มีความเด้ง แต่ไม่มีแผ่นจับคู่กับคู่นี้ก็คือบางนุ่มเด้ง แนว Racing Flat ที่หนาขึ้นมาหน่อย แล้วก็มี Super Foam มีคาร์บอน มันคือตัว Elite ที่ lean หั่นครึ่งอะที่วิ่งทำความเร็วระยะสั้น ลดทอนทุกสิ่งทุกอย่างออกหมด หน้าผ้าเหลือชั้นเดียว แต่ความเป็น Super Foam ยังอยู่ แผ่นคาร์บอนยังอยู่ หน้าเท้ากว้างกว่า หน้าเท้ากว้างกว่า outsole แพลตฟอร์มของรองเท้า ผมรู้สึกว่ามันโอเค มันใกล้เคียงกันแหละ มีความใกล้เคียงกัน อาจจะเป๊ะเลยก็ได้ เนี่ยมันมีความหนาปักเลย อันนี้มันก็จะบางกว่า บางเนี่ยสังเกตได้เลยชัดเลย อ่ะสรุปอีกทีหนึ่ง Rebel มีไว้ซ้อมเนาะเทียบกับอันนี้มันคือจับคู่กันแหละ มันแพลตฟอร์มมันใกล้เคียงกันเลย มีความเป็นทุกอย่างใกล้กัน แต่หน้าผ้าไอ้ตัวนี้สบายกว่า Rebel สบายกว่า เอาไว้ซ้อม เอาไว้เป็น Daily Trainer แต่ก็จริงๆก็วิ่งได้ทุกอย่างนะ วิ่งทำความเร็ว Speed Work ได้ ส่วนอันนี้เป็นคู่แข่งสำหรับ สิบ เค ทีนี้เลือกอะไร คนจะเลือกอันนี้ไปทำอะไร ผมว่าระยะสั้นก็คือ ห้า เค สิบ เค วิ่งมันมากได้เปรียบเนาะ แต่ถ้ายาวกว่านั้นเนี่ย ผมว่าประหยัดพลังงานแล้วก็support ดีกว่า แปลว่า Elite วี สี่ น่าจะชนะเนาะ เอาล่ะ ทีนี้ถ้าถามผม ผมเลือกระหว่างไอตัว Pacer กับ วี สี่ ผมชอบอันไหน Pacer กับ วี สี่ แน่นอน ผมชอบตัวนี้อยู่แล้วเพราะ เพราะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าผมชอบรองเท้าแบบบางๆแฟลตๆอะไรเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยทำออกมาได้แบบถูกใจมากเลยแล้วก็เป็นรองเท้าที่ผมคิดว่าทุกค่ายควรจะอนุรักษ์ไว้อะโฟม super foam แผ่นคาร์บอนก็มีแล้วก็หั่นให้มันเป็นแบบบางแต่ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้บางมากนะแต่ก็บางสามสิบกว่าสามสิบห้าใช่ไหมแต่มันสนุกสำหรับคนที่ชอบชอบวิ่งแบบ feel ติดพื้นแล้วก็ ห้า เค สิบ เค เนี่ยกำลังดีนะฮะเพราะฉะนั้นไม่นับเรื่องสีนะที่ทุกคนกรี๊ดมากกรี๊ดมันมากแล้วก็รูปทรงด้วยหน้ากว้างความกว้างของหน้าเท้าด้วยแล้วใส่สบายแต่จุดเสียของมันก็คือความกว้างนี่แหละคนที่เท้าเรียวเนี่ยผมว่าอาจจะมีปัญหาข้างหน้าเนี่ยมันจะโหวงๆหน่อยนะโหวงๆแน่ๆนะ ขนาดผมเนี่ยเป็นคนเท้าปกติไปถึง สอง อี เนี่ยผมยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยข้างหน้ามันโหวงนะข้างหน้ามันโหวงมันไม่เรียวกระชับมันไม่ให้ feel เหมือน ทาคุมิเซนที่ ติดเท้าไปเลยเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวของเท้าแล้วก็โอ้โหเป็นวิ่งแบบโอ้โหเป็นม้าดีดไปเลยไอ้นี่มันยังมีความแบบเรารู้สึกได้ว่ามันจะมี room ข้างหน้าบ้างนะแต่ว่าถือว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกด้วยแพลตฟอร์มของมันที่บาง เรียกว่าไม่สูงดีกว่าเดี๋ยวเรียกบางก็คงไม่ไม่ได้แต่ถือว่าบางเมื่อเทียบกับรองเท้าในยุคนี้นะฮะ ประมาณนี้นะ feeling ของการวิ่งก็มีความเด้งชัดมากนะแต่ก็มีความยุบประมาณหนึ่งคนที่วิ่งขาแรงที่ต้องการความ responsive อาจจะไม่ชอบตัวนี้อาจจะชอบทาคุมิเซนมากกว่าจริงแต่ถ้าคนชอบแบบว่านุ่มหน่อยนะคู่นี้ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งเลยถ้าแบบนุ่มเด้งบางนุ่มเด้งบางเนี่ยตัวนี้อันดับหนึ่งยังหาคู่ไหนเทียบไม่ได้เพราะว่ามันก็ไอ้คู่นี้ก็เทียบได้ใกล้สุดแล้วผมว่า อย่าเทียบกับ Magic Speed สี่ เพราะ Magic Speed สี่ Stack High สูงมีความหนา มีความเป็น Super Trainer ไปละคนละคนละ cat กันละไม่ใช่ Racing ไม่ใช่ Racing ระยะสั้นละก็ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อในคลิปหน้าว่าแต่ละคู่ของค่ายของ New Balance เนี่ย มัน มีลักษณะแตกต่างกันยังไงจะเลือกอะไรยังไงนะนี่คือคือ Pacer เนาะ ซึ่งผมมาเล็งไว้ Pacer หนึ่งแล้ว ผมเห็นมันลดราคาแล้วก็มันไซส์ไม่มีนะเมื่อสักปีที่แล้วเนี่ยผมเห็นลดราคาผมชอบมากรองเท้าแบบ Pacer เนี่ยแล้วก็เล็งไว้อยู่แต่ว่า พอไอ้คู่นี้มาผมโอเคเลยมันดีกว่า Pacer หนึ่งแน่ๆนะทั้งในแง่ของเทคโนโลยีที่มี Energy Arc นะทั้งในแง่ของโฟมที่เป็น super foam ตัว ตัวขั้นสุดอะตัวเทคโนโลยีสูงสุดมาเป็น FuelCell ทุกคนรู้ได้รู้ดีว่า FuelCell เนี่ยเป็นโฟมที่นุ่มเด้ง นุ่มมากที่สุดของในท้องตลาด Nitro เนี่ยก็นุ่มเนาะแต่มีความแน่นแน่นฟูเนาะ Alphafly ก็มีความยุบตัวของ Zoom X Alphafly นะมีความยุบแล้วก็ค่อยโยน เนาะแต่ตัวเนี้ย Energy Arc มันช่วยให้เด้งไว คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยเจาะทีละรุ่นนะว่าเป็นยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ถือว่าวิ่งสนุกมากๆแล้วก็ ถามว่าไปมาราธอนได้ไหมไปได้อยู่แล้วฮะไปได้อยู่แล้วถ้าคุณชอบ เพราะผมใช้ Rebel V อย่างที่บอกผมใช้ Rebel วี สาม เออ วี สอง ใช้ Rebel วี สอง ไปมาราธอนนะ ไอตัวนี้ก็ยิ่งได้ไอตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่ามันช้ากว่า วี สี่ นั่นเอง ช้าในแง่มันไม่ช้ากว่าโอเคมันไม่ช้ากว่ามัน power มันน้อยกว่ากับระยะยาวเนี่ยมัน support น้อยกว่าแค่นั้นเองนะนอกนั้นผมว่าไปได้อยู่แล้วถ้าเราเคยใช้ Tartar Japan วิ่งนะถ้าเราเคยใช้พวกอะไรอะรองเท้า Racing Flat สมัยก่อนวิ่งกันนะไอตัวเนี้ยไปได้ตัวเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้แบบล้าเท้าเลยมีความนุ่มสบายในระดับหนึ่งเลยนะฮะ เมื่อเทียบกับรองเท้าเอ่อ สิบ เค ห้า เค สิบ เค ที่อยู่ในท้องตลาดตัวนี้อาจจะเรียกได้ว่าสบายที่สุด ก็ว่าได้เลยนะฮะ แล้วผมเชื่อว่าหลายคนจะเอาเป็นรองเท้าที่ไปมากกว่าฮาล์ฟมาราธอนแต่ในข้อบ่งชี้ของทาง เว็บเมืองนอกเขาก็จะบอกว่า ห้า เค สิบ เค อะไรประมาณนี้เหมือนตัวเนี้ยตัวนี้เขาก็จะบอก ห้า เค สิบ เค อันนี้ก็จะบอก ห้า เค สิบ เค แต่จริงๆรองเท้าทุกคู่ถ้าถ้าเรารักมันชอบมันก็ไปมาราธอนได้เท่านั้นนะฮะคู่นี้ก็เหมือนกันก็ลองเลือกดูนะฮะโอเค